ถ้าคุณภาพความคิดเราดี ผลลัพธ์ของมันก็ดีตามไปด้วยนะคะ คุณเก็บเอาคำพูดนี้ไปว่าเป็นสิ่งที่จะอยู่กับชีวิตเราจริงๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ครูเนี่ยได้อ่านหนังสือกันกอง แล้วก็จากคนที่สำเร็จที่ครูคัดมาให้แล้วว่ามันเป็นข้อมูลที่เราต้องใช้กับชีวิตเราจริงๆ แล้วข้อที่สองอย่างที่บอกก็คือว่า คุณไม่สามารถแก้ปัญหา ได้ในระดับสมองเดิมๆ ถูกต้องไหมคะ เราไม่สามารถแก้ในวิกฤตหรือแก้ในอะไรในสมองเดิมๆของเรา เราต้องเลือกสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ เป็นโอกาส เป็นสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ใหม่ๆ เหมือนที่คุณมาตรงนี้แหละ คุณเรียนรู้ใหม่ คุณพูด คุณทำเรื่องใหม่ คุณทำเรื่องที่เป็นเรื่องที่ มันจะสร้างโอกาสให้ตัวคุณ แล้วข้อที่3ก็คือทำให้ยาวราวสายน้ำให้เราเนี่ยสร้างแบรนด์จากเพจ Facebook มันจะเป็นพลังทวีให้คุณได้มากกว่านั้น ก็นี่แหละมันเป็นชีวิตที่เราเลือก ก็เราเลือกแบบนี้เราจะได้แบบนี้ แต่ถ้าเราไม่เลือกแบบนี้เราไม่เจาะจงลงไปเลยว่าเราจะเอาแบบนี้ มันก็สเปะสปะ มันก็จะมีทั้งดีทั้งร้ายเข้ามา แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเลือกอ่ะฉันจะเอาแต่สิ่งสิ่งนี้เท่านั้นน่ะ คุณก็จะเจอสิ่งสิ่งนั้น